พี่น้องพวกเขาช่องแก้มสกาวเดือนระเบิด OFFiCIAL ค่ะฮะ โอ้ยเนาะ สะอ่อน เอามาไล่ไปให้ลูกนะ เออ เอฟซีกำลังเงียบ ไปเบิ่งทางพุ่น สู้เขา <laughs> สู้เขาสู้เขา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> หัวหลอดน้อง <laughs> โอ้ <laughs> เหลี่ยมยาบยาบเหลี่ยมยาบยาบเตรียมตัวอยู่ เออเออเออ <laughs> เออ โอ้ย บังคับหอดเด็กหน่อยก็สวยมันนายแท้ เฮ้ย เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อโอสิ ฮะ <laughs> โอ้ยฮะ เอาแปลงร่างมา กันยังว่าหัวหล่ออันเห็นน้องแล้วว่าหัวหล่อ เหลี่ยมยามยาเบิดโตมาดึง ยังมา ดีเจดีเจโจ โอ้โอ้โอ้ เออ โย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  โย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  <laughs> ติดบ่นี่ ติดบ่นี่ อ้า เอา ไปลูกไป โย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  ไปไปไป ไปไปไป ไปใส่บู ไปเขาไต่เวที ไปไปไป <coughs> โยโยโยโอ้ย สิเขาสิงเขา ไอ้ห้อง <laughs>
แม่มื่อเจ้าเห็นรถล่ะ เจ้าเห็นรถแล้วมื่อเจ้าโอ้ยเจ้า มวนอยู่บ่ยายแก้มมื้อนี้มวนแล้วเนาะ
อิ้ว ห้องเสียงหลงแล้ว <laughs> ดีนะกลับขึ้นมาหลอกเพลงใด
ดีนะยายแก้มยังกลับมาหลอกได้ด้วยสะดอก
<laughs> นี่แหละที่ว่าอยากเล่นน้ำชูยอนจังสี่ล่ะ
สนุกจะตายแม่มื่อเจ้าเอ็นจอยพี่
<laughs> เลิศแม่นบ่
แกไม่แต่หัวบลองนะมั้งเพลงมันจังได ขอเคลียร์หมู่นี่
แต่ว่าได้อยู่แม่นบ่
ได้แล้วเนาะอุ้ยจะเห็นรถ
เออเออเลิศเลิศ
ก็ต้องมาเคลียร์ลูกไข่
ฮิ วเดี๋ยวมื้อวานแหมลำซิ่งสองก่อนใจกันน่ะเอาสิ
ก็คือ
โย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 โอ้ยเออเออเออโอ้
ช่วงนี้ลำสิ่งลำยาวค่ะพี่น้อง ดนตรี
ช่วงนี้ลำซิ่งลำยาว
ดนตรีโกอินเตอร์ไลน์แต่ช่วงนี้ลำสิ่งลำยาวค่ะพี่น้อง
เออเออเออโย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 โอ้
ไม่ได้เกี่ยว
โยโย อีหลีไม่ได้เปลี่ยนชุดหรอก
ซอยค่ะ ซอยซอยเออซอย ซอย
เอาสอยสอยสอย
ซอยซอย เยอะซอย
สอยมา
ผักกระเดา
พักกระเดากินแล้วก็
ผักกระดากิกระดาปากปาก
เออ
สมอนี่ อุ้ยมันหนักกว่าโหด ไม่สวยที่หนักกลัว
โอ้ย
ไปอะไรกว่า
โยโยโย
ไม่ได้เต้นแล้วมั้ง
อีหลีไม่ได้เปลี่ยนดอกสุดไม่ได้เปลี่ยน
สี่ซูมือพี่
เอาดิเออเออเลิศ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 
ต้องใส่ energy ให้ตัวเอง
เออ แดนเซอร์เจ้าแบบเลิศ
สำหรับผู้ให้ลาย
ฮะโอ้ย มาสั่งบาแท้ เออ Let's go Let's go โอ้คนชิงลูก คันบ่คือก็เอาผ้าพาดไล่เด้อหนูเอาเจียแขนยาวนะแม่บ่ โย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 เออบ่หนาวปะนะ เออบ่หนาวเออโยโย เออเต้นไว้เต้นไว้ ยังวะ แม่มันก็เลยสิเป็นแนวอื่นก่อน เออเอายกไว้ยกไว้ยกไว้โอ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 ้ยแล้วบ่เนาะเปลี่ยนสุดเนี่ยเนาะ อีหลีเออเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนดอกสุดเออเออเออ
ม่วนไร เจโจไข่หวานม่วนไร
เจี จิตเจียโจไข่หวานเตีย เออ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  นายหลายกันยังวะ โยโยโย เออ โย
มวนผู้เดียวได้ตอนนี้
เออมวนผู้เดียวในตอนนี้เออหนาวไหม โยกโยกโยกไว้โยกไว้ เออโยกไว้โยกไว้โยกไว้ โอ้
มายากลบอก
เออมายากลเตี๋ยเล่นโกนปะนี่เอา
เปลี่ยนสีไหมดิ ผู้อื่นเขาเปลี่ยนสุดดิ
เออ
ลูกข่อยเปลี่ยนสีไหม
เออ เปลี่ยน สีไม่บ่ซ้ำเลยล่ะ โยโยโยฮะเอ๊ะ
โอ้ตามกัดสุดแหม่
ฮะ เออ เออ
มันเป็นท่าอะไรแปลกๆแม่มีผัวแล้ว
ฮะ ฮะ
แม่มีผัวแล้ว
อ้าว
แม่ว่านับนะ
ว้ายแม่บ่นับแม่มาแล้วแม่กับบ่มีตัว โยโยโย
แม่ว่านับเด็กแม่เฮ็ดงานแม่เป็นโสดลูก
เออ ตอนนี้แม่โสด
แม่ปานนั้นแกว่ามีผู้ว่ามา
อิ๊ว เอา โอ้โยโยโยเฮ้เฮ้เพิ่นก็เลยสิเวียนหัวนำว่าแม่นหยังได้พี่น้องอย่ารำคาญเด้อหนีหลีกจิก
หนาวจ้ะ
บ่ทั้งหนาวทั้งหนีหลีกจิกโย
โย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 
โย เออ
อยากให้ไอเอกมาไทยน้ำเพียว่ามันยังปวด
<laughs> ปวดหัว
ไทยน้ำเขาเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวว่าเถอะมานำบักแซ่มือนี่มันก็แกงว่าสั่นเฮ็ดหยังมันบ่ได้ค่าขับรถ เออ เออโยกไว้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  โยกโยก <laughs> มันก็หนาวเนาะ
พนักนิดเดียวได้เนี่ย
<coughs>
ลูกรักพระเจ้า แต่ว่าก็เป็นลูก
อ่ะใส่ไว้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 ลูก โยโย โอ้ยติดกะคักนี่ บ่อยู่บ่อยู่ โยโยโย โอ้ย โอเคโอเคโอเคโยโยโยนี่เดี๋ยวผู้ประสานเสียง
ผู้ไก่มาก
เขาพร้อมแล้วเขาพร้อมถ่ายแล้วไม่ต้องห่วง
<laughs>
สบายใจได้เลย
เออเออเออสิเป็นชีด
โอ้ โห
โอ้โห
โอ้ย
มาได้แล้วเด้อพี่มาได้แล้ว เกี่ยวเพิ่งเอา
เออเตี๋ยเตี๋ยโอ้ มาศูนย์แต่
โอ้มาได้แล้ว
ฮะ
แต่จะมาเปลี่ยนชุดไหนคือเก่าล่ะโอ้มาได้มาซอยได้เปลี่ยนชุดได้
เตี๋ย ตาศูนย์นอศูนย์
แต่ อย่างว่า
แต่และตุลา
แต่
แต่ได้แล้วละแต่โอ้ย บ่คือดอก
กสิได้มาเปลี่ยนชุดซอยคือเก่าล่ะ
มาเปลี่ยนชุดเออ มาเปลี่ยนชุดกับพ่อ
เสียงมาได้
เออ
คันไดโอกะสิโอ้ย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 โอ้
เออ
ย
แต่ศูนย์เนาะ เอาละค่ะพี่น้อง โอ้ยหันมาเอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สำนีคลิปหน้าพอกันไหมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้หยุด 1 อาทิตย์นะคะ อย่าลืมกันนะพี่น้องนะคะ
เอา มืออื่นก็สิหยุดหนึ่งอาทิตย์มืออื่นก็หยุดมืออื่นมือเดียวตัว
โอเตีย เออมืออื่นหยุดมือเดียวหรอครับ
แต่ว่ามือไม่ก็หยุดมือไม่ไปอีก
ค่ะอย่าลืมโอ้ย บอกไม่ได้ลงดอกคุณศูนย์
มือนึงเจ้าสิหยุดจังไดอาทิตย์นึงเอา
มือหนึ่งก็หยุดตั้ง8 วันก็ได้ตัว
โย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 
<laughs> โยโยโย